สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้อากาศร้อนมาก ร้อนแบบโอ้ หัวร้อนแล้วตอนนี้ไม่ไหวละคิดไม่ออก ก็คือวันนี้นะคะ คือพี่เมจิเป็นคนที่วาดรูปไม่สวยเลย ในกระดาษหรือว่าเป็นงานศิลปะอะไรเงี้ย ก็จะไม่ได้เลยเกรดศูนย์เลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่วันนี้นะคะเรา ไม่ได้วาดในกระดาษธรรมดา วันนี้เราจะมาวาดใน iPad นะคะ มันเป็นแอปอะไรอะ
ไอเห็น
ibisPaint เป็นแอป ibisPaint ก็คือน้องสาวของพี่เมจินี่แหละเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเขาวาดเป็น และเราอะซึ่งนั่งดูเขาก็คือ ไม่สวยสักทีนะคะ ก็ เราก็จะงมๆไปนะทุกคน วันนี้ก็จะมาสอนวาดด้วย เพราะว่าน้องสาววาดเป็น แล้วก็เสียงที่เข้ามาก็คือเสียงน้องสาวอะเข้ามา แอบเห็นปะเข้ามา เข้ามาเร็ว นี่น้องสาวนะคะ ซึ่งวันนี้ มากับพี่เมจิก็คือมันธรรมดาไม่ได้ปะแก เราอ่ะจะตอบคำถามไปด้วย แล้วก็วาดรูปไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยคือ ขออนุญาตอัดหน้าจอก่อน อ่ะโอเค อัดหน้าจอเรียบร้อยแล้ว จะตกไหมเนี่ย
ไม่ตกไม่ตก
โอเค เดี๋ยวเราจะวาดรูปพี่ไบร์ทก่อนนะคะ จริงๆอาจจะวาดรูปทั้งคู่แต่ว่า ด้วยส่วนตัวแล้วก็คือคนเดียวก่อน คนเดียวให้รอดก่อนนะคะ ถ้าคลิปนี้วิวดีก็พี่วินตามมาแน่นอน โอเค ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเข้า ibisPaint ใช่ แล้วเราก็เข้าไปที่แกลเลอรี่ของฉันใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็กดบวก
กดบวกแล้วก็นำเข้ารูปภาพเลย
นำเข้ารูปภาพ
แล้วก็ไปเลือกรูป
แล้วก็เลือกรูปนะคะ พี่เมจิจะวาดรูปอันนี้
ใช่
ก็คือตอนที่เขาไปบิ๊กเมลเทนนะแกหนึบหนับไหม อันนี้กดยกเลิกหรือโอเคนะ
กดยกเลิก
ถ้ามีอะไรขึ้นอย่างเงี้ย ก็คือเราต้องกดยกเลิก โอเค
เพราะว่าถ้าไม่กดยกเลิกมันจะเป็นภาพขาวดำ
อ๋อ โอเค ต่อไปเรา
ก็
ใช้แปรงอะไร แปรงอันนี้เหรอ
ใช้แปรง no ใช้แปรง
เข้ามาเลย
ดินสอกราฟิกแล้วก็ กดเพิ่ม layer
เพิ่ม layer อันนี้คือเพิ่มแล้วไหมเนาะ
ใช่เพิ่มแล้วแล้วก็เอา layer เนี้ยลง ใช่ลงได้เลย
อ๋อ แล้วก็จะเอารูปพี่ไบร์ทอ่อนลงนิดนึง แล้วเราก็วาดลายเส้นไปเลยนะคะ คำถามแรกมาเลยจ้ะ
คำถามแรกรู้จักไบร์ทวินได้ยังไง
เล่าก่อนเลย อุ๊ย ปรับแสง โอเค เล่าก่อนเลยก็คือ จริงๆอ่ะ เคยเห็น รู้ไม่รู้จักว่าไบร์ทวินคือใครเว้ย คือเมื่อก่อนนะตอนที่โอ้ยมันไม่สวยอ่ะ ตอนที่ซีรีส์ดังๆใช่ไหม ก็คือเราอ่ะไม่ดูเลย ตอนที่ขั้นกูออกใหม่ๆอะไรเงี้ย เราก็ไม่ดู เราแบบไม่ได้สายนี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เห็นเพื่อนแชร์ผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่เสื้อเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้ แบบนั่งตีกลองเงี้ย แล้วคนแชร์แบบเยอะมากเราก็เอ้าใครเนี่ยไม่รู้จักก็เลยแบบไม่ได้สนใจรู้นะว่าคนนั้นนะคือ ตอนนั้นนะไม่รู้แล้วพอมาแบบมารู้จักไบวินอะเราก็จำภาพนั้นได้ไงแกว่านั่นแหละพี่ไบร์ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไปดูจริงๆอะตอน อะไรนะตอนซีรีส์ on อะ ไม่ดูเลย นั่นแหละแล้วก็ เห็นไหมไม่มีสติอะเวลาวาดรูปเราตั้งใจอะ อย่าวีนนะ ก็คือมันไม่สวย <laughs> มันมาสวยอะ แล้วเอาเมื่อกี้เล่าถึงไหนแล้วลืมไปแล้วเนี่ย นั่นแหละทุกคน ตอนอ๋อก็คือตอนโควิดมาใช่ไหมเราก็ไม่มีอะไรดูหนังละครเราก็ดูหมดแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจดูเพราะเราคู่กัน หลังจากนั้นก็คือติดเลยนั่นแหละ จบ
คือที่มาใช่ไหม
ใช่คือที่มาของเขาว่ารู้จักเขาได้ยังไง
อ่า
ทุกคนไม่สวยอย่ามาว่ากันเด้อ
ต่อไปชอบใครใน GMM
อุ้ยคนของใจก็คือไววินแก ถามได้
แล้วไบร์ทวินเกิดวันที่เท่าไหร่
อุ้ยแก พี่จำได้
อ่ะเอาไบร์ทก่อน
ไบร์ทก่อนไบร์ทก็คือเกิด27ธันวา
อ่ะแล้ววินล่ะ
วินเกิด21กุมภา
อ่า
ก็คือคำถามง่ายปะ
ถ้าเป็นผู้หญิงชอบใครใน GMM
อุ้ยจริงๆอะผู้หญิงชอบเยอะมากเลยนะไม่ได้ชอบแบบอย่างนั้นนะหมายถึงว่าชอบผลงานเขาอะไรเงี้ย เจนเฮเจนเย่ แล้วก็มุกวองเงี้ยก็คือชอบแต่ถ้าแบบให้เลือกก็คงจะเป็นฟิล์มรัชชานนท์ พี่ฟิล์มน่ารักมากเอา แล้วที่พูดมาก็คือไม่เอา โอเคชอบพี่ฟิล์ม
โอเคต่อไปถ้าไม่มีคู่ไบร์ทวินจะจิ้นคู่ไหน
ถ้าไม่มีไบวินหรอ
อืม
คงจะเป็น ออฟกัน
ออฟกันเหรอ
ถูกต้องค่ะ
ต่อไป คู่วายคู่แรกคือใคร
คู่วายคู่แรกเหรอ
ถูกต้อง
คู่วายคู่แรกที่รู้จักเลยนะคือออฟกันเพราะว่าเราดูนี่ไงทฤษฎีจีบเธอ
ชอบเพลงไหนของไบร์ท
ชอบเพลงไหนของไบร์ทหรอ ชอบ ยังคู่กันไง เพราะว่านางเล่นด้วยกันไงแกนางเขาคู่กันนะเพราะมีพี่วินด้วยแล้วมันต้องมาคู่กันอยู่แล้วปะ
ชอบเพลงไหนของวิน
ชอบเพลงไหนของวินเหรอ
ถูกต้อง
นี่ไง คนนั้นต้องเป็นเธอไงตอนนี้25 ล้านแล้วปะ
อืม
นึกหนัก
โอเคคำถามหมดแล้วค่ะ
คำถามหมดแล้วนะคะดีค่ะแล้วก็รูปเรานะคะตอนนี้ทุเรศมากเลย ทุกคน <laughs> เราจะเบิกตัวน้องสาวมาวาดให้นะคะเชิญค่ะ
โอเค
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตลบก่อน
ลบสิลบลบลบ
อ่ะวาด
ได้
ทุกคนก็คือน้องดูน้องสาวว่าทุกคน
จริง เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เราวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราระบายให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นที่วาดรูปตรงนี้แบบ ที่เราระบายจริงๆนะทุกคน โอเค แล้วเรามาเจอกันตอนที่มันเสร็จนะบ๊ายบาย